สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมาเปลี่ยน location กันนิดนึงนะคะ มาอยู่กันนุชที่เพชรยนต์สำนักงานสาขา 2 ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้พามาอัปเดตสต็อกฝั่งนี้นิดนึงนะคะเผื่อพี่ๆที่มีแผนมองหารถมือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะไม่รู้ว่าจะไปดูรถที่ไหนนะคะ วันนี้ก็อยากแนะนำอีกสาขาหนึ่งเลยนะคะ ที่อยู่ติดกับถนนตรงนี้นะคะ เส้นเสรีไทยนั่นเองนะคะ ก่อนถึงแยกมินบุรีนี่เลยนะคะคุณลูกค้ามีรถจอดตรงนี้ประมาณเกือบ 60 คันได้นะคะ เดี๋ยวนี้จะพามาอัปเดตนะคะ ว่ามีรถรุ่นอะไรบ้างนะคะเผื่อพี่ๆมองหาอยู่ก็สามารถโทรเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะว่าจะเป็น Camry Altis Vios นะ จอดอยู่ตรงนี้มีให้เลือกชมนะคะ เยอะมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันบ้างนะคะ นี่เลย Camry 2.0G นะคะ คันนี้เป็นรุ่นปี 2020 เลยนะคะ ราคา 749,000 บาทเราก็มีให้นะคะ Camry คันนี้ผ่อนอยู่แค่ 12,000 เท่านั้นเลยนะคะ หรือลูกค้าอยากได้เป็นตัว Altis นะคะ เราก็มีเหมือนกัน ตัวนี้เป็น 1.6G นะคะ ปี 2019 ราคา 479,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ใครที่เน้นการใช้งานนะคะอาคันนี้อึดถึกทนมีมาให้แล้วนะคะ สวยๆเลย หรือจะเป็นตัว Camry คันนี้เลยค่ะพี่ๆขานี่ 2.0G ปี 2021 นะคะ ปีใหม่ด้วยนะ คันนี้ไม่ใช้งาน130,000ราคา 769,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ สวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะคะ จัดมาให้แล้ว หรืออยากได้เป็น Honda Civic ค่ะ เราก็มีให้เหมือนกันนะคะ นี่เลย Honda Civic FC นะคะ 1.8e คันนี้นะคะ มาในปี 2020 กับราคา 549,000 บาทเท่านั้นนะคะ ปรับราคาลงไป 10,000 บาทเลย ใครมองหา Civic มือ 2 อยู่คันนี้น่าใช้งานเป็นรุ่น 1.8e นะคะ หรือ Altis นะคะ เราก็มีให้ดูอีกหนึ่งคันนะ คันนี้เป็นตัว 1.6G เช่นเดียวกันปี 2019 ราคา 489,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆคะ หรือจะเป็น Toyota New Yaris ค่ะ เราก็มีให้สีดำคันนี้เป็นรุ่น Smart ตัวกลาง ปี 2023 ไมล์38,000เท่านั้นเลย ราคา 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้สบายมากๆเลย หรือจะเป็นนะคะรถ SUV ขนาดเล็กกันนิดนึงนะคะกับ Toyota CHR นะคะ 1.8 Hybrid รุ่น High คันนี้ได้เป็นตัวท็อปมาเลยนะคะ มาในปี 2019 นะคะกับราคาขายอยู่ 589,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้บอกเลยว่าน่าใช้เหมือนกัน หรือจะเป็น Fortuner รถครอบครัว7ที่นั่งเราก็มีให้พี่ๆได้รับชมการฝั่งสาขา 2 ของเรา คันนี้นะคะเป็นตัว 2.4V นะคะ ปี 18 ราคา 849,000 บาทเท่านั้น รถสวยคุณภาพเกรด A ค่ะ หรือจะเป็นตัว m ิ X ค่ะ เราก็มีให้เหมือนกันนี่เลยนะคะ m ิ X คันนี้นะคะ ได้เป็นตัว 3.0 Navi นะคะ เป็นตัวปี 10 ปี 18 ราคา 669,000 บาท สวยๆเลยนะคะ และถัดมาค่ะกระบะมือ 2 เราก็มีให้เลือกฝั่งนี้เหมือนกัน กระบะคันนี้นะคะเป็นรุ่น Prerunner นะคะ Smart Cab 2.4 Plus นั่นเองนะคะ มาในปี 2020 เลยราคา 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ หรือจะเป็น Honda CRV ค่ะคันนี้ CRV ตัวนี้นะคะ เป็นตัวท็อปเลย 2.4 EL มาในปี 2021 นะคะ ราคา 879,000 บาทค่ะพี่ๆขาเป็นรถ SUV ที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะคะ และถัดมาเลยหรือจะเป็น Honda Jazz ค่ะ เราก็มีให้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ Honda Jazz 1.5S มาในปี 19 ไมล์ 96,000 นะคะ ราคา 399,000 บาทเท่านั้นเลย หรือจะเป็น Altis ค่ะ คันนี้เราก็มีให้นะ New Yaris New Altis มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ 1.6G คันนี้ราคาอยู่ที่ 489,000 บาทปี 19 ค่ะ สวยๆเลยนี่นะคะ รถเยอะมากเลยนะคุณลูกค้าจ๋าชอบแบบไหนมาดูรถได้เลยที่บริษัทของเรา เปิดทำการทุกวันเลยนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็น สาขา 2 ของเราอยู่ติดกับถนนมินบุรีนะคะ ก่อนถึงแยกมินบุรีนั่นเองนะคุณลูกค้าเข้ามาดูได้เลยนะคะ หรือจะเป็น 1.2 Smart คันนี้นะคะ เป็นตัวปีใหม่แล้วปี 23 ไมล์ 20,000 กิโลเท่านั้นเลย ราคา 489,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆขาคันนี้บอกเลยว่าได้ไปปีใหม่หน้าใหม่แล้วมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะรถสภาพสวยเลยนะหรืออยากได้เป็นตัว 1.2 Sport ค่ะ ยาริส 5 ประตูเราก็มีให้ปี 22 ไมล์ 34,000นะคะ ราคา 429,000 บาทค่ะ สวยทุกคันนะคะ จัดยอดเต็มทุกคัน ฟรีดาวน์ทุกคัน ชอบแบบไหนจัดเข้ามาได้เลยนะคะ หรืออยากได้เป็น New Yaris อีกหนึ่งคัน คันนี้เป็นสีเทาดำค่ะ คุณลูกค้าจ๋าสวยกริบเลย คันนี้นะคะเป็นตัว New Yaris 1.2 Sport มาในปี 2023 ราคา 6 469,000 บาท ไมล์45,000นะคะ ถือว่าไมล์การใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ รถแบบน้องๆ ป้ายแดง และ New Altis เราก็มีให้หนึ่งคันนะคะ คันนี้เลย 1.8 Sport ค่ะ คันนี้เป็นรุ่นปี 2022 แล้ว 599,000 บาทค่ะ คันนี้เป็นรุ่นสปอร์ตมาแล้วเรียบร้อยนะคะ หรือจะเป็นสีขาวค่ะ ก็มีให้เหมือนกัน คันนี้เป็น 1.8 Sport ค่ะ ปี 21 เหมือนกันนะ ราคาเดียวกันเลย ชอบสีไหนจัดได้เลย นี่นะคะ 1.8 Sport เราก็มีให้ค่ะพี่ๆขาชอบแบบไหนโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างคุณลูกค้ารถสวยทุกคัน คัดเกรดค่ะคุณภาพมาให้ทุกคันนะคะ แล้วก็มีwarranty หลังการขายให้30วันด้วย มีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ ซื้อกับในคลิปนี้นะคะ และถัดมาเลยนะคะ New Altis เยอะมากเลยคุณลูกค้าจอดอยู่ด้านนี้ 1.6G นะคะ คันนี้ได้เป็นตัวปี 2019 489,000 นะคะ หรือจะเป็น 1.6G 1 คัน 489 ปี 19 เหมือนกันค่ะ คุณลูกค้าจ๋า สวยเดิมเลยนะคะ หรือจะเป็น New Yaris อีก 1 คัน คันนี้ 1.2 Smart นะคะ ปี 24 ราคา 59,000 บาทนะคะ เป็นสีดำสวยๆเลย หรือจะเป็นนิสสันนะคะ ตัวนี้นิสสันอเมร่า 1.0 EL นะคะ เป็นรุ่นปี 22 เราก็มีให้ค่ะนี่เลยนะคะ รถใช้งานดีนะคะสำหรับรุ่นนี้ราคาไม่แพงด้วยปี 22 ได้ราคามา 369,000 บาทนะคะ ปี 2022 กับไมล์ใช้งาน 59,000 กิโลเท่านั้นเลยนะคะ กับนิสสันนาวาร่านิสสันอเมร่าขอโทษด้วยค่ะ 1.0 EL นะคะ หรือจะเป็น Vios ค่ะ คันนี้เลยเครื่องยนต์ 1.5 Entry ตัวเริ่มต้น 369,000 ปี 21 ไมล์ 76,000 ค่ะ คันนี้ก็น่าจัดเหมือนกัน หรือจะเป็น Honda City ค่ะ เราก็มีให้ซีดานแบบนี้ 1.0 S ซีดานปี 20 7ไมล์ 79,000 นะคะ ราคา 389 สวย ๆ เลยคุณลูกค้าจ๋านะคะจัดเต็มจัดหนักมาให้แล้วฝั่งสาขา 2 มีรถให้เลือกมากกว่า 60 คันเลย เติมสต็อกให้แบบแน่น ๆ นะคะ ใครผ่านมาแถวนี้นะ สามารถแวะมาชมรถได้เลยนะคะ ที่เสรีไทยของเรา 95 นั่นเองนะคะ และถัดมาเลยนะคะกับยาริส5ประตูค่ะ คันนี้สีดำนะคะ เป็นรุ่น 1.2 สปอร์ตเช่นเดียวกันปี 22 ราคา 439,000 กระบะแคปเตี้ยเราก็มีให้เหมือนกันนะคะ คันนี้บอกเลยว่าน่าใช้งานมาก ๆ เลย ราคา 389,000 หรือจะเป็น HRV EL นะคะ คันนี้ปี 20 ค่ะ 579,000 บาท รถปี 2020 ไมล์160,000นะคะ สวย ๆ เลย หรือจะเป็นกระบะ 4 ประตูพร้อมแคลรี่บอยนะคะ เราก็มีให้คันนี้ราคา 549,000 บาทปี 2020 ค่ะนะคะ 2.4e 4 ประตู พร้อมแคลรี่บอยมีมาให้แล้วสวยๆ แบบนี้เลย ชอบแบบไหนจัดเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆคะและ Isuzu Mu X อีกหนึ่งคันนี้ค่ะเป็นตัว 7 ที่นั่งที่ใช้งานดีมากๆเหมือนกัน 3.0 Navi ปี 18 คันนี้ราคา 659,000 บาทเท่านั้นค่ะจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนแบบเบาๆ สบายๆ 11,000 บาทนะคะ หรือจะเป็นเก๋งซีดานสุดหรูนะคะกับค่าย Honda เราคันนี้ก็มีมาให้เลือกเหมือนกัน กับ Honda Accord นะคะ 2.0 Hybrid ปี 19 ไมล์ 95,000 ราคา 869,000 บาทค่ะพี่ๆค่ะรถคุณภาพสวยเกรด A แน่นอนนะคะ และกระบะ Isuzu D-Max คันนี้ 1 คันนะคะ เป็นตัวแคปนั่นเอง แคปยกสูงกับ Isuzu D-Max นะคะ 1.9 Z ปี 21 ราคา 499,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะ โอ้โห รถเยอะมากๆเลยนะคะ ด้านนี้ชอบแบบไหนมาดูรถได้เลยนะคะ ที่บริษัทของเรามีให้เลือกทุกแบบทุกรุ่นแน่นอนนะคะ และถัดมาเลยนะคะ หรือจะเป็น v ีออสของเราก็มีให้ค่ะพี่ๆค่ะ v ีออสมีเยอะเลย 1.5J ราคา 289,000 บาท ปี 18 ไมล์160,000ค่ะ คันนี้ ถือว่ารถราคาดีผ่อนถูกนะคะ ผ่อนประมาณ 4,800 บาทเท่านั้น หรือจะเป็น New ยาเอาติดนิดนึงนะคะ 1.8 สปอร์ตคันนี้ปี 21 มีมาให้เลือกอีกแล้วสีขาวนะคะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็นิสสันอเมร่า 1.0 นะคะ คันนี้เป็นสีแดงแล้วเรียบร้อยจากคุณลูกค้าจ๋านะคะ สีแดงแรงฤทธิ์ 1.0V 389,000 ปี 2022 ไมล์53,000 จัดได้จัดเลยนะคะ New Altis อีกหนึ่งคันนะคะ โอ้โห New Altis เยอะมากฝั่งด้านนี้ ชอบแบบไหนจัดได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเบนซินหรือว่าไฮบริดนะคะ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะ 1.8 ไฮบริดตัวมิดนะคะ คันนี้ 529,000 บาทค่ะพี่ๆขาสวยครบจบในที่เดียวแน่นอนนะคะที่ประยนต์ของเรานั่นเองนะคะ คุณลูกค้ามีรถให้เลือกมากกว่า 500 คันกันเลย และตรงนี้สาขา 2 มีรถจอดอยู่ 60 คันถือว่าเยอะนะด้านนี้นะคะ มีให้เลือกทุกแบบทุกรุ่นเลย อัลติส 1.8 ไฮบริด1คัน ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียม 679,000 ปี 22 ไมล์74,000นะคะ หรือจะเป็น Honda City 1.5V คันนี้ 569,000 ปี 19 ไมล์120,000ผ่อนสบายๆ เบาๆ Vios ด้านนี้เลยนะคะ 1.5e นะคะ 319 ปี 17 คันนี้ หรือจะเป็นสีขาวคันนี้ 1.5 มิดตัวรองท็อป ราคา 389 หรือจะเป็น Mazda 2 ค่ะ เราก็มีให้เหมือนกันนี่เลย Mazda 2 ซีดานนะคะ คันนี้ราคา 49,000 บาท ปี 21 ไมล์50,000 และ Vios อีกหนึ่งคันนะคะ นี่เลยจอดอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ หรืออยากได้เป็น SUV ล่ะ เดี๋ยวพาดูนิดหนึ่งนี่ด้านหลังค่ะ ไม่พอเท่านั้นนะคะ ด้านหลังมีจอดอยู่ด้วยนะคะ เป็น SUV หรือว่ารถ7ที่นั่งที่ผ่อนไม่สูงมากนะคะ รุ่นนี้สีแดงเลยนะคะคันนี้ได้เป็น Veloz 1.5 Smart นะคะตัวเริ่มหรือว่าตัวกลาง ปี 23 ไมล์ 10,000 โล สีแดงด้วยคุณลูกค้าสวยมากคันนี้ ราคา 519,000 บาทนะคะ หรือจะเป็น Honda Toyota CHR นะคะ คันนี้ได้เป็นตัวปี 2018 ราคา 469,000 บาทนะคะ คันนี้เรทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,500 นะคะ บอกได้เลยว่ารถใช้งานดีแน่นอน และกระบะ 4 ประตูอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับใครมองหาอยู่นะคันนี้ Isuzu นะคะ ตัว D-Max Highlander 1.9Z 589,000 ปี 20 ค่ะนะคันนี้ได้ปี 20 4 ประตูสีขาวมุกสวยๆเลย ชอบแบบไหนจัดเข้ามาได้นะคะ และเซียนต้า 7 ที่นั่งมาพร้อมประตูสไลด์ข้างเป็นตัวท็อปเลยคันนี้นะคะ 379,000 ปี 16 ค่ะพี่ๆขา 1.5V ตัวท็อปเลยนะคะ ผ่อนประมาณ 6,000 นิดๆนะคะ หรือจะเป็น Cross 1.8 Hybrid Premium คันนี้นะคะ เป็นรถใช้งานดีแน่นอน ปี 21 เหมือนกันราคา 719,000 บาท และคันสุดท้ายเลยนะคะกับ CRV ค่ะ คันนี้ 2.4e 7 ที่นั่ง 859,000 บาทนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ชอบแบบไหนลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ที่สำนักงานสาขา 2 ของเรา เปิดทำการทุกวันเลยนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์นะ เวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ รถของเรามีจอดตรงนี้ประมาณ 60 คัน วันนี้มาอัปเดตให้ดูนะคะว่ามีรุ่นไหนบ้าง ดูจบแล้วอยากดูเป็นรุ่นไหนเพิ่มเติมนะคะ เรามีจอดที่สาขา 1 และโกดัง 3 อีกนะคะ มีอยากดูรุ่นไหนโทรเข้ามาปรึกษากันก่อนได้เลย มีให้เลือกมากกว่า 500 คันค่ะคุณลูกค้า และในเดือนหน้านะคะ เราจะมีการเปิดสาขา 3 กันแล้วนะพี่ๆนะ ใครอยู่แถวสุวินทวงศ์นะคะสามารถแวะเวียนเข้าชมรถได้เลยนะคะ ที่สาขา 3 ของเรานะฝากไว้ด้วยฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะเผื่อไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถมือ 2 เข้าใหม่นั่นเองนะคะ แล้วก็อัปเดตประมาณนี้นะคะอยากได้เป็นประมาณไหนก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อกับนุชได้เหมือนกัน เพราะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่พอเท่านั้นลูกค้าไม่สะดวกมารับเลยเอง นุชมีรถสไลด์ส่งถึงที่ด้วยนะคะ สนใจแบบไหนก็สามารถโทรมาสอบถามได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้พี่กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ รถมือ 2 เข้ามาใหม่ค่ะ ฝากไปด้วยนะคะ สาขา 2 เสรีไทย 95 นะคะ อยู่ติดกับถนนมีนบุรีก่อนถึงแยกมีนบุรีนั่นเองค่ะ นี่เลยบรรยากาศนะคะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้สำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตลงคลิปก่อนเดี๋ยวจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ